สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุยมันจะเอาทั้งโลกยังไง โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการลง ROM นะฮะ ก็คือผมได้ ROM มาจาก เว็บนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ใต้คลิปนะครับ ก็ติ๊กไปเลยในการดาวน์โหลด เอ้า <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย โอเค หลังจากที่มัน นี่ครับ ตัวดาวน์โหลดอยู่ข้างบนนะฮะ ก็ติ๊กไปเลยครับ อย่างนี้นะฮะ โอเค พอหลังจากที่เราดาวน์โหลดเสร็จใช่ไหมครับ เราดาวน์โหลดตัวนี้เสร็จก็ประมาณ 500 กว่าเมกกันแล้วครับ พอดาวน์โหลดเสร็จใช่ไหมปุ๊บ เราก็ Copy เผื่อใครมันไปอยู่ที่ดาวน์โหลดประมาณนี้ก็ Copy ออกมาซะ ออกมาทิ้งไว้ในการ์ดเลยครับเนี่ยทิ้งไว้แบบผมเลยเนี่ย ทิ้งไว้ตรงนี้เลยนี่ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะ เดี๋ยว Recovery Mode นะฮะ โอเค นี่ครับ หลังจากที่เรากด ลบตัวนี้นะฮะ แล้วก็ Volume Up มันก็จะได้แบบนี้ขึ้นมานะ ให้เราไปที่ ตัวที่ 2 กันเลยครับ เราจะมารีประมาณแบบ ว่าเรารีการตั้งค่าประมาณนี้ฮะ ให้มันเป็นตั้งค่าแบบมาตามสูตรนะ แล้วก็กดจื้อทีหนึ่งนะฮะ ก็รอให้มันเสร็จไปเลย รอไอ้ตัวนี้ให้เสร็จใช่ไหมฮะ พอตัวนี้เสร็จแล้วให้เรามากดตัวที่ 3 ครับ จื้อทีหนึ่ง แล้วก็ หลังจากนั้นก็รอให้มันเสร็จอีกเช่นเคยนะฮะ พอหลังจากที่มันเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็มาเลือก ROM ที่เรานี่ครับ คือที่ผมบอกให้ไปดาวน์โหลด แล้วก็มาทิ้งไว้ในการ์ดนะ ก็จะได้ไฟล์ตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็กดจื้อทีหนึ่งครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็รอให้มันเสร็จนะฮะ ผม <laughs> อย่าให้ผมทำเหอะข้อมูลผมเยอะนะครับ คือเดี๋ยวมันจะหายไปหมดนะฮะ พอหลัง จากการกดจื้อแล้วก็ มากดที่ Reboot นะฮะ รอให้มันเสร็จอะไรให้มันขึ้นมาหน้าแบบนี้ มันจะมีตัวหนังสืออะไรขึ้นเยอะแยะเลยตรงเนี้ย แล้วก็กด Reboot อุ๊บครั้งหนึ่ง มันก็ เป็นอันเสร็จนะครับ ผมแบบก็ทำแบบนี้เลยฮะ คือตอนนั้นผมก็มีปัญหานะ คือผมเป็นลงฟอนต์ iPhone แม่งเจอเลยครับ งานเข้าเลย โอเค ประมาณนี้นะฮะ การเปิดเครื่องครั้งแรกมันก็จะนานหน่อยนะ พอเปิดเครื่องขึ้นมามันก็จะเป็นแบบเหมือนที่เราซื้อมาจากร้านเลยนะครับ คือแบบใหม่เอี่ยมนะฮะ คือแบบเหมือนกับ ทุกอย่างเหมือนที่เราเปิดเครื่องครั้งแรกเลยครับ โอเค หมายเหตุนะ ROM ที่ผมให้ไปดาวน์โหลดนั้นเป็น ROM ศูนย์แท้นะฮะ คือต้องขอขอบคุณด้วยนะที่มีคนเอามาลงนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะฮะผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะไม่ง่ายไม่ยากครับ เดี๋ยวผมก็จะลง ROM ใหม่เหมือนกันเนี่ย เริ่มแหลกๆแล้วเนี่ย โอเคสำหรับวันนี้นะฮะ เจอกันครับ บ๊ายบาย